สวัสดีครับ วันนี้นะครับ PrePlay นะครับ จะมาทดสอบนะครับ การบันทึก VDO นะครับผม หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ ในตัว Redmi Note สิบ นะครับผม ว่าเป็นยังไงบ้างครับผม มาดูกันนะครับ อันนี้ผมไม่ใช้การสั่นเลยครับ ผมปกตินะครับ เดิน เดินมา ผมชอบ auto focus ครับ รู้สึกว่ามันจะโฟกัสเร็วดีครับ อย่างเช่นนะครับ นะครับ มันโฟกัสเร็วครับผม อันนี้เสียงที่ท่านได้ยินก็คือเสียงจากตัวเครื่องของ Note สิบ เลยนะครับ เดี๋ยวจะลองซูมให้ดูนะครับ ครับ อันนี้การซูมนะครับ เดินปกตินะครับ นี่ครับ อาการ อาการของเครื่องบางทีมันกระตุกเห็นไหมครับ บางทีมันกระตุกนะครับ มันซอฟต์แวร์มันยังไม่เสถียรเท่าไหร่นะครับ ในการใช้งานนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ ขนาดผมถ่ายแบบธรรมดามันยังกระตุกนะครับ อันนี้พูดจากความรู้สึกเลยนะครับ ที่ผมถ่ายนะครับ นี่ครับ ผมถ่ายจากตัวเครื่องมันจริงๆนะครับ นี่เลยครับผม นะครับ ผมถ่ายจากตัวมันจริงเลยนะครับ ครับผมถ่าย แต่เวลามันแพนมันแพนไม่ค่อยเนียบครับ นี่ครับผม นะครับ อาการมันมันไม่ค่อยอันนั้นนะครับผม หาผมเดินเฉยๆยังกระตุกนะครับ ถ้าผมวิ่งจะขนาดไหนครับ อันนี้น่าจะเป็นที่ราคาด้วยครับ ราคามันไม่แพงอะไรมากมายครับ มันเลยกระตุกครับผม มันไม่ค่อย smooth เท่าที่ควรนะครับ ปกติผมเล่นของ Xiaomi รุ่นตัวธรรมดามันก็ถ่ายได้โอเคนะครับ แต่ตัวนี้ต้องรออัปเดตหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจครับ แต่ถ่ายต้นไม้ถ่ายอะไรสีสวยครับ แต่ภาพมันยังกระตุกครับผม ความรู้สึกของผมนะครับ มันยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับ ในการใช้งาน นี่ผมเดินปกตินะครับ